ตำซั่วหนวดหมึกเด้อพี่น้องเอ้ยหนวดในเงี้ยเป่งๆครับพี่น้องแม่มาสินเป็นผู้ตำครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยครับพี่น้อง คั่นใส่เกียร์แช่ด้วยน้ำแข็งครับพี่น้องโอ้ย เด้อพี่น้องเอ้ยกินตำซั่วหนวดหมึกครับพี่น้องโอ้โห พูดอะพูดอะเอา โอ้ยหอมไปหัวพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับบาทเนี่ย ห้อยดูนะผมจะมีอะไร แล้วก็เสียห้อยแล้วเนาะห้อยเลยพี่น้องครับ จัดไป ครับสวัสดีครับมิตรหมอแฟนแฟนผู้ติดตาม FC สู้หม่องสุบอนครับมื้อนี้ เอาตอนสีเศร้าๆครับพาพี่พาน้องครับนี่เอ๋ยเนี่ยอายสู้ขู่สุคนครับมากินตำซั่วหนวดหมึกเด้อพี่น้องเอ้ยหนวดในเงี้ยเป่งๆครับพี่น้องแม่มาสินเป็นผู้ตำครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยครับพี่น้อง คั่นใส่เกียร์แช่ด้วยน้ำแข็งครับพี่น้องโอ้ย ยำกรุบๆเลยพี่น้องตะเกาเบ้อ มาเด้อครับแฟนครับสู่หม่องสู่บอนครับมื้อนี้ มากินตำหนวดหมึกน้ำบ่าวปุ้ยครับมื้อนี้ ตำซั่วหนวดหมึกครับโอ้ย ลวกผักบุ้งใส่น้ำเด้อพี่น้องเนี่ยลวกผักบุ้งในผักเกษตรครับ ความข้าวปุ้นครับพี่น้องข้าวปุ้นสีข้าวปุ้นสี จำมาเด้อบ่าวปุ้ยจำมาเด้อพี่น้อง มาครับมา กรอบครับพี่น้อง หยำกรุบกรุบ บ่ ผู้ลางคนเห็นว่าสิหยาบเลยพี่น้อง บ่หยาบเด้อ ความข้าวปุ้นครับเส้นเหนียวๆครับพี่น้อง ผักกาดครับปลูกเองเด้อนี่ ได้กินแล้วพี่น้องได้กินแล้ว ขึ้นกับฝนรินมาให้ไคอยู่ครับ พอได้เข้าซื่น ตกเซาไวโพด ต้นหนวด <coughs> ผักบุ้งครับ ปลูกเองคือเก่าครับ นี่ลมว้อยๆ พี่น้องตอนเช้า โอ้ เส้นยาว เสริมหน่อไม้พี่น้อง <coughs> อ่อนดีครับ สลัดครับ สลัด โอ้ <coughs> ซื่นหมอกกอกพี่น้องเอ้ย ลวกผักบุ้งแซงน้อยครับ ลมไวๆ พี่น้องเอ้ย เล่นมามื้อเดียวก็ลมซ้ำ โอ้ยพอดีครับ จุ่มน้ำมาหน่อยพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เดี๋ยวก็บดเดี๋ยวก็แจ้ง มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บกับบ่าวปุ้ยครับมื้อนี้ ฟ้าเป็นมืดๆพี่น้องมื้อนี้ ฝานเจิมหน่อไม้ใส่น้ำครับ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กรอบถึงหนวดครับ อยู่ไปตำลองเบิ่งเด้อพี่น้อง <coughs> แต่ว่าบ่าวปุ้ยตั๋ว เฮ้ย มันดึงหูออกคนละคือ ซดน้ำมานำเนาะ <coughs> โอ้ ลองเบิ่งเด้อครับ แฟนคลับสู่หม่องสู่บ่อนครับ ตำซั่วหนวดหมึกครับมื้อนี้ โอ้ รสชาติบ่ต้องห่วงพี่น้อง ใส่เข้าไปแต่ละหนวดเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย ไปกินทั้งไห้แซ่บเผ็ดสุดยอดเลย โอ้ อ่อนซ้อนสัตว์พี่น้องเอ้ย แซ่บ ที่แรกก็เลยบ่ได้ <coughs> เรียกหนวดหมึกพี่น้องโอ้ยคือลมแรงแล้วเนาะบาด มันเดี๋ยววาวมาแล่นว่าพี่น้องเอ้ย ลมแห้งครับ ขึ้นกับลิ้นมาเนี่ยครับ ไข่อยู่พอได้ซุ่ม โอ้ย ขึ้นดังเฮียนแล้วพี่น้อง อากาศ ไปลองมึงเด้อครับแฟนครับสู่หม่องสู่บอนครับ ลองไปตำมึงครับตำซั่วหนวดหมึกเพิ่นว่า แม่ <laughs> ว่าสิเป็นผู้ตำครับบ่าวปุ้ยเป็นผู้กินให้เขาล่ะครับ จะได้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุพอกจุบักครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเก่าล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ครับไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าครับพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ โชคดีมีความสุขพี่น้องอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนและร่ำรวยสู้ผู้สุขคนครับผมบ่าวปุ้ยกล่าวคำว่าสวัสดีครับ จิ้วๆรอมึงเด้อพี่น้องเด้อ